สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้ฉันจะให้ชื่อว่าข้าวขาหมูจานพิเศษใส่ไข่เยอะๆใส่ไข่เยอะๆไปดูกันค่ะพิเศษอย่างไร ไปหลบเลียแผลใจที่ถูกเมียถีบหัวส่งนะคะ หลบนานมากเลยสองสามวันพอออกมาปุ๊บก็เริ่มทำตัวแบบเดิมๆโกหกพกลมแบบเดิมๆผมกลับมาแล้วเอาป้ายกกอกมา หลอกให้คนเชื่อว่ามันกลับไปที่กกอกแล้วพอกดคลิปเข้าไปดูก็จะเห็นว่ามันก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีอาศัยบ้านชาวบ้านอยู่ เห็นไหมคะคนเราความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแสดงว่าไอ้นี่มันพวกสถุนค่ะไม่มีความเกรงใจเลยไปอยู่บ้านเขาเป็นเดือนๆสังเกตนะคะ เวลาที่มันทำคลิปที่อยู่ในบ้านเอกจีนเนี่ยมันจะเก็บตัวอยู่ในห้องห้องเดียวไม่ค่อยกล้าจะเดินเพ่นพ่านออกไปทางไหนแต่เมื่อวานเนี้ยดูเหมือนบ้านเอกจีนเขาจะออกไปกินข้าวข้างนอกกันหรือไปมีอะไรคือไม่มีคนอยู่บ้านไอ้นี่กล้าทำเดินเพ่นพ่านทำตัวเป็นเจ้าของบ้านเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างนอกนั่นนู่นนี่เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของบ้านแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ บ้านตรงนั้นเป็น บ้านแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นบริษัท ร้านเอ่อคาแคร์ของสุราเอกจีน เดี๋ยวดิฉันจะเทียบให้ดูทีละภาพทีละภาพนะคะ นี่ค่ะเป็นภาพที่ไอ้ขาหมูถือกล้องออกมาแล้วก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดิน ไปทำอะไรข้างนอกก็คือเขาจะขึ้นไลฟ์ช่วงแค่นิดเดียวเนี่ยนะเขาขึ้นสองไลฟ์ไลฟ์ช่วงแรกรู้สึกจะมีแค่สิบนาทีแล้วก็ลง แล้วก็พาเดินออกมากล้าเดินออกมาเพราะรู้ว่า ไม่มีใครอยู่บ้านแต่ก่อนๆเวลาที่เขานั่งทำคลิปหรือทำอะไรทำไลฟ์อยู่ในห้องเนี่ยนะคะเขาจะคอยเหลียวล็อกแรกว่าจะมีใครเปิดประตูเข้ามาไหม อันนี้พาเดินออกมาดิฉันให้ดูเคาน์เตอร์ไว้นะคะดูโต๊ะกินอาหารและที่สำคัญที่สุดดูโคมไฟข้างบนค่ะดูฉากดูโคมไฟข้างบนเพื่อที่จะเทียบกับบ้านที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของสุราเอกตั้มสุราเอกจีนไปดูภาพสองค่ะ เห็นเคาน์เตอร์ไหมคะเห็นโคมไฟไหมคะโต๊ะอาหาร อะไรจัดวาง แบบเดียวกันกับภาพที่ไอ้ขาหมูพาเราเดินดูนั่นแหละค่ะเหมือนกันเดะเลยนั่นก็คือว่าบ้านหลังนั้นไอ้ขาหมูจริงๆไปอาศัยเขาอยู่ แต่ทำตีเนียนทำเป็นพูดว่าเป็นบ้านเกิดของตัวเอง บ้านไม้ที่ให้ดูคราวนู้นบอกเป็นบ้านเกิดอันนั้นเป็นน่าจะเป็นบ้านที่แม่ของนายตั้มสุราเอกจีนเนี่ย เป็นพักอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ตรงกันข้ามมีถนนซอยและจะอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านไม้ที่เราที่มันเคยเอาไปอวดว่าเป็นบ้านมัน อันนี้เป็นแต่เดิมเป็นโรงกลั่นสุราเอกจีนตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็น เอ่อโรงรถเป็นร้านคาแคร์ของสุราเอกจีน ซึ่งเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ประมาณสักปีสองสองค่ะสองหนึ่ง สองหนึ่งยังเห็นภาพเก่าอยู่ สองหนึ่งมีอู่เก่าอยู่และด้านข้างยังเป็นสุราเอกจีนยังเป็นโรงกลั่นแต่สองสองเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันใหม่ตามภาพที่เราเห็นเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันชัดๆค่ะ ค่ะ ไอ้ขาหมูก็พาเดินออกมาข้างนอกเราจะเห็นมีสนามหญ้าเขียวๆเป็นมุมหนึ่งแล้วก็มีเป็น ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นี่นะคะ แล้วเราจะเห็นเป็นเป็นโลงอะไรโล่งๆเดี๋ยวถ้าตามไปดูภาพแล้วจะเห็นชัดดูภาพต่อไปค่ะ ศาลพระภูมิกับสวนหย่อมเล็กๆที่เราได้เห็นเนี่ย ในภาพนี้มันจะอยู่ตรงกันข้ามกับฝั่งที่เราเห็นมีรถเป็นโชว์รูมจอดอยู่ มันจะอยู่ฝั่งที่เราไม่เห็นตรงนั้นถัดมาเนี่ยจะมีทางออกจากบ้านแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับสวนหย่อมเล็กๆแล้วก็ตั้งศาลพระภูมิตามภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพปีที่แล้วที่ศาลพระภูมิกำลังเพิ่งเริ่มตั้ง เริ่มจะปูหญ้าเริ่มจะก่อสร้างเริ่มจะทำกัน เราก็จะเห็นว่าเป็นศาลพระภูมิอันเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้ขาหมูในตีเนียนว่าบ้านนั้นเป็นของตัวเองอาศัยที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่พาออกมาเดินดูเหมือนดูอาณาจักรของฉันอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็รีบกลับเข้าไปขึ้นไร้ปิดประตูขึ้นไร้ในห้องที่ตัวเองขออาศัยเขาอยู่เล็กๆนิดเดียวค่ะ แต่หลอกคนอื่นว่าเป็นบ้านตัวเองเป็นของตัวเอง ปกติจะไม่กล้าเดินออกมาเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีเจ้าของบ้านมีอะไรมาแล้วมันจะดูไม่ดี พอไม่มีคนอยู่ถึงจะเดินออกมาได้ นี่คือการหลอกลวงอีกครั้งหนึ่งของไอ้ขาหมูค่ะเราจะเห็นว่าไอ้ขาหมูทำมาหากินกับการทำคลิปเน้นเรื่องกกอกนะคะเน้นเรื่องตาชาญ แล้วก็เอาเรื่องเตียงหักเนี่ย อวยส้มโอเข้าไปประกอบทำมาหากิน อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปไล่ดูภาพหนึ่ง สอง สามกันช้าๆดูที่ยอดวิวด้วยนะคะดูที่แคปชั่นดูที่เรื่องราว ตอนนี้พยายามจะมาเน้น เรื่องของส้มโอ เรื่องนิทานของส้มโอ ก็ ดิฉันไม่ทันได้ดูเห็นว่าลบไปแล้วแต่ก็ได้ฟังนิดหน่อยฟังแล้วก็งงๆอยู่ไม่รู้ว่าส้มโอเขาอยากจะพูดเรื่องอะไรแล้วพูดขึ้นมาทำไมแต่ก็นิทานของส้มโอฝั่งนู้นดูดเอาไป ด่าสาวิตรีกันเต็มคาราเบลว่ากันเถอะ ว่าสาวิตรีเป็นตัววางแผนหลอกใช้ส้มโอ กลายเป็น คือทุกอย่างสอดรับกันกับที่ น้องชายของสาวิตรีเป็นคน เล่าเรื่องว่าส้มโอเป็นหมาขี้เมาเอาได้ทุกเมื่อ แล้วก็อีตุ๋ยก็มาต่อว่า กลายเป็นสาวิตรีเนี่ยหลอกใช้ส้มโอเพื่อจะถีบหัวผัวส่ง ส้มโอมาเล่านิทาน ก็สมประโยชน์กับทั้ง นายนรินทร์และก็ทั้งอีตุ๋ยที่เล่ามา กลายเป็นว่าเรื่องนี้ฝั่งนู้นเอาไปเล่นเพื่อที่จะด่าทอสาวิตรีว่าอีดำแจ๊ะเป็นคนวางแผน แล้วก็ไปไปมามาเหมือนกับจะมีดิฉันร่วมอยู่ในแผนด้วย <laughs> ส่วนภาพที่สองเนี่ยนะคะ ดิฉันเห็น นางก้อยขอบคุณคุณนทีมากนะคะ ไอ้นรินทร์ก็โอ้โหดีอกดีใจ สวัสดีพี่นทีอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือ คือรักใคร่กลมเกลียวกันดี ดูให้ดีนะคะไอ้นทีทำมาหาแดกโดยการที่ดูดคลิปไอ้เชฟยันคลิปไอ้เชฟยันแทบจะทุกคลิปเป็นการด่าตาชาญยายสมควรไอ้นทีเอามาลงซ้ำดูดคลิปเอามาทำมาหาแดกนั่นก็เท่ากับว่าช่วยด่าตาชาญยายสมควรด้วยเอาเรื่องเตียงหักของตาชาญยายสมควรมาเล่นมาล้อกันเป็นที่สนุกสนานแต่อีก้อยกับไอ้แต่ ต้อนรับขับสู้นายนทีดี ต้อนรับขับสู้คนที่ด่าพ่อด่าแม่เอาเรื่องพ่อแม่ตัวเองไปล้อทำมาหาแดกกันดี ดูความย้อนแย้งก็แล้วกันค่ะ อีกคอนเซปต์หนึ่งที่นายนทีเอามาทำมาหากินก็คือเสี้ยม ให้จันสีเดชาแนนให้ดิฉันพวกอย่างเงี้ยให้ฝั่งนี้แตกกัน แต่ถามว่าความสามารถในการเสี้ยมของมันมีไหมสู้กูได้ไหม <laughs> ต้องถามอย่างนี้จริงๆค่ะต้องถามอย่างนี้จริงๆแล้วแต่เราทุกคนวางใจเบาๆนะคะยิ่งเห็นว่าเขาเสี้ยมจะยิ่งรู้ว่าถ้าเราปล่อยไหลตามที่เขาเสี้ยม เราก็ไม่สามารถจะคงมิตรภาพของพวกเราเอาไว้ได้ รบกับมิตร ถอยก่อนชนะใจ รบกับศัตรูต้องพุ่งไปข้างหน้าห้ามถอยอย่างเด็ดขาดจำคำดิฉันไว้ค่ะ แต่ให้ดูยอดวิวต่างๆของนายนาทีนะคะว่ามันไม่ปังเลยเพราะว่า เป็นเรื่องที่เอามาจากขี้ปากคนอื่นไม่ได้ไปตามหาข่าวอะไรเองแล้วรอให้คนอื่นเขาออกข่าวก่อนตัวเองก็ค่อยไปฟังของเขามาและเอามานั่งพูดเหมือนตัวเองวิเคราะห์เองลองดูจากแคปชั่นของเขานะคะไอ้ตรงเสี้ยมเนี่ย มาดามดำกับปอบเหลืองสั่งการให้เดโชกำจัดจัน เขาเอาตรงไหนมายืนยันคะฉันเนี่ยเหรอ ฉันไปยุ่งอะไรกับพวกนี้ ฉันไปฟังทุกๆคนฟังแล้วก็บอกตรงๆว่ามีความรู้สึกว่าเหนื่อยใจ ฟังได้ครึ่งๆกลางๆแล้วก็ไม่ฟังไม่ฟังใคร สู้มาอยู่ตรงนี้มาหาข่าวของตัวเอง ไล่ล่าถกหนังหัว เอ่ออีก้อยถกหนังหัวไอ้แต่ถกหนังหัวไอ้ขาหมู จิกอีเถิกจิกไอ้พวยต่อไปสนุกกว่าเยอะค่ะระหว่างจันกับปอบเหลืองใครจะมาเป็นมือขวามาดามดำ ดิฉันไม่อยากเป็นมือเป็นตีนของใครค่ะ เป็นแขนขาเป็นมือตีนของตัวเองเท่านั้น ดิฉันเดินทางเส้นทางสายนี้ เดินเดี่ยว ไม่ชอบยุ่งกับใคร ใครอยากให้ข้อมูลให้มารับฟัง ใครอยากแคปอะไรมาให้ดูดูดูได้รับดู แต่ใครก็สั่งดิฉันไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าจะมีแสงถ้าจะดัง ขอทำด้วยลำแข้ง ด้วย ความคิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าเสี้ยมเลยค่ะ คุณอาจจะเสี้ยมคนอื่นได้ดิฉันไม่รู้แต่คุณเสี้ยมดิฉันไม่ได้หรอกดิฉันฟังได้เฉยๆขนาดมืออย่างอีก้อยยังเสี้ยมกูไม่ได้แล้วมึงมือกระจอกขนาดไหนอีก้อยมันพากูไปจับมึงจนได้เนี่ย มึงระดับไหนคะ อีก้อยยังเสี้ยมกูไม่ได้เลย <laughs> อีกอันหนึ่งคือนางทู่น้อยใจที่ถูกกล่าวหาว่าขายข่าวคนที่กล่าวหา ว่าแม่แหลมแจ๊ดส้ม ชาวบ้านกกอกป้าถอนคนนั้นคนนี้ ขายข่าว กับยูทูบเบอร์ที่อยากได้ข่าวรอบนอก คนที่เป็นคนมาพูดก็คืออีก้อยอีก้อยเอามาจากไหนถ้าไม่ได้เอามาจากไอ้ไหล อีก้อยจะคอยมาพูดว่าจันสีไปซื้อข่าวจากคนนั้นคนนี้แม่แหลม คือเรื่องของเรื่องมันอิจฉาที่ตอนนั้นเนี่ยพวกแจ๊ดพวกส้มพวกจันสีอะไรนี่นะคะมี เอฟ ซี เปให้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรกัน ก็เลยมีการพูดว่าเนี่ยอีพวกเนี้ยขายข่าว แล้วก็เลยได้ไปท่องไปเที่ยวดิฉันรับรู้มาตั้งนานค่ะแต่ดิฉันมาพูดตอนนี้ว่าเพื่อ จะให้ทุกคนรู้ว่า ไอ้คนที่ทำให้กกอก ปั่นป่วน แล้วคนกกอกไม่รักกันคนที่ปั่นอยู่ข้างหลังก็คือไอ้ไหล คอยให้แม่นอกไส้ของมันไปบอกช่องนั้นบอกช่องนี้ไอ้นั่นขายข่าวคนในกกอกคนนั้นขายข่าวยายถอนตัวขายข่าวยายแหลมตัวขายข่าวแจ๊ดตัวขายข่าว ส้มโอตัวขายข่าวไอ้คนที่บอกว่าทุกคนขายข่าวคืออีก้อยค่ะ คืออีก้อยเพราะฉะนั้นถ้าแม่แหลมจะมาน้อยใจคนอื่น ก็แล้วแต่นะคะ แต่คนที่มาบอกดิฉันว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนั้นขายข่าวเนี่ย คืออีก้อยอีก้อยมันจะรู้มาจากใครถ้าไม่ได้รู้มาจากลูกนอกไส้ของมันจริงไหมคะถ้าไม่ได้รู้มาจากพวกหลาโพ อีพวกลาโพนั่นแหละค่ะขายข่าว สำหรับภาพสุดท้ายเนี่ย ไอ้ขาหมูมันยอมรับแล้วว่ามันเลือก YouTube มากกว่าเลือกครอบครัวแล้วมาโอดควรว่าเมียทิ้ง มันเขียนแคปชั่นไว้ว่าอย่างไรไปดูกันชัดๆนะคะมันบอกว่ากูออกจากป่ามาแล้วเตรียมเช็คบิล หลังจากนี้ไปใครก็อย่าได้ห้าม กูจะเป็นตัวของกูเองอ๋อไอ้ที่เร็วๆเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองใช่ไหม คนอื่นสั่งสอนให้เร็วใช่ไหมพ่อแม่สั่งสอนให้เร็วเหรอคะหลังจากที่เข้าป่าไปได้เห็นสิ่งแปลกปลอมบนโลกโซเชียลเยอะ มึงก็เป็น ขยะโซเชียลนะมึงอะ คือพวก ไม่ใช่ค่ะ ขยะบนโลกโซเชียลเยอะพวกคือพวกแต่พวกไปเอาพวกกูตัดชัดเจน ใครว่าพวกที่ไม่เอาพวก หมายถึงใครอีน้ำตาลเปรี้ยวเหรอคะอีหนิงเหรอคะหมายถึงใครอีพวกไม่เอาพวกเนี่ย ไอ้ขาหมูมันหมายถึงใครแต่ที่เด็ดกว่านั้นต้องแฮชแท็กค่ะ อดีตเมียยังต้องเลิกเพราะว่าห้ามนั่นคือจริงๆแล้วมันถีบหัวส่งอีเหล่าเกี้ยทิ้งเพราะอีเหล่าเกี้ยห้ามไม่ให้มันทำ YouTube มันไม่ได้โดนอีเหล่าเกี้ย ทิ้งนะคะแต่มันน่ะทิ้งเมียเพราะว่าเมียห้ามไม่ให้ทำ YouTube มันเลือกที่จะมาทำชั่วใน YouTube มากกว่านี่คือคำประกาศของไอ้ขาหมูอย่างชัดเจนค่ะ